หูหยิน ถ้าแม่ทัพกลับมาจากชายแดนแล้วยังพาสตรีกลับมาด้วยจะทำยังไงดี
จะทำยังไงเหรอ รีบเตรียมการสิติดอักษรมงคลหรือยังแขวนผ้าแพรแดงแล้วหรือยังหากบรรยากาศในจวนไม่คึกคักพอท่านแม่ทัพจะคิดว่าข้าหึงหวงนะ
ฮะเหรอคะ คุณหนูวันแต่งงานของท่านกับเซียวจื่อเชียนเขากลับทิ้งท่านเอาไว้ลำพังแล้วไปชายแดนสองปีบัดนี้กว่าจะกลับมายังพาสตรีกลับมาด้วยอีก เหตุใดท่านถึงไม่ร้อนใจเลยล่ะคะ
เจ้าหมายความว่า ข้าควรฉวยโอกาสสร้างกระแสให้ตัวเองโด่งดังในชั่วข้ามคืนแล้วรีบทำเงินเช่นนั้นเหรอ
ฮะ ฮะท่านพูดอะไรอะ
ขอโทษทีทำงานแรงงานมานานอาชีพเก่ากำเริบ เดิมทีฉันเป็นลูกจ้างแอดมินในโลกปัจจุบัน อดนอนสามวันสามคืนเพื่อลบคอมเมนต์แย่ๆแต่ยังลบไม่หมด ฉันก็ดันตายซะก่อน แล้วก็บังเอิญข้ามภพมาเป็นซ่งเหยาจือบุตรีเสนาบดีในวันแต่งงานแล้วใช้ชีวิตสบายๆมีเงินแต่ไม่มีสามีมาสองปีเต็ม
<laughs> ผู้หญิงท่านแม่ทัพกลับมาแล้ว
รีบไปเร็ว
ค่ะ
ไอ้หยา ท่านแม่ทัพพาสตรีงามกลับมาจริงๆด้วย
ท่านแม่ทัพ
ซ่งเหยาจือข้าเตือนเจ้าไว้ก่อน โรเอ๋อเป็นผู้มีพระคุณของข้าจิตใจดีและอ่อนโยนข้าตัดสินใจรับนางเป็นอนุภรรยาแล้วหากเจ้าทำร้ายนางแม้แต่น้อย ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
พูดอะไรของท่านน่ะ แม่นางหลินงดงามเช่นนี้เป็นข้าข้าก็อยากเข้าห้องหอให้เร็วที่สุด ชิงอู้รีบไปจุดกำยานในห้องเตรียมน้ำอุ่นให้พร้อมด้วย อ๋อจริงสิหาผ้ารัดหน้าอกสีบัวลายนกเป็ดน้ำคู่มาด้วยบุรุษชอบเซ็กซี่ใสๆแบบนี้กันทั้งนั้น
ท่านแม่ทัพ
คุณหนูท่านแม่ทัพพาสตรีกลับมาก็เพื่อให้ท่านกลายเป็นตัวตลกของทั้งเมืองเหตุใดท่านยังกลับทำตัวเหมือนแม่เล้าดูแลผู้นี้เสียเอง
เฮ้ยจริงๆแล้วสตรีที่ไม่มีเงินถือเป็นตัวตลกที่สุดข้าปรนนิบัติท่านแม่ทัพให้ดีจะได้เขาหย่าข้าซะง่ายๆข้าก็เอาสินสอดกลับไปอยู่จวนเดิมนอนสบายๆไม่ดีกว่าที่นี่เหรอ
หยุดใช้เล่ห์เหลี่ยมต่ำช้าเถิดเจ้ารู้ดีว่าคืนนี้ฝ่าบาทจะเลี้ยงที่วังหลวงเชิญข้ากับเจ้าไปร่วมงาน และยังจดกำยานที่หลงไหลในห้องของข้ากับโรเอ๋อเพราะเจ้าไม่อยากให้ข้าเข้าเฝ้าฝ่าบาทและโยนความผิดให้โรเอ๋อใช่หรือไม่
ท่านแม่ทัพอย่าโกรธไปเลยเราเอ๋อมาเป็นส่วนหนึ่งของจวนนี้ไม่อยากให้จวนนี้ทะเลาะกันนะ
เออ เข้าใจผิดแล้วข้าแค่อยากเป็นกัดรักให้พวกท่านหากข้าขวางหูขวางตาท่านนักท่านอยากกับข้าก็ได้หรือข้าอยากกับท่านก็ได้ได้หมดแล้วแต่ท่านเลย
เจ้าตั้งใจใช่หรือไม่การแต่งงานนี้เป็นพระราชทานจากฝ่าบาท เจ้าก็รู้ว่าข้าอยากกับเจ้าไม่ได้ ข้าให้เวลาเจ้าแค่ธูปดอกเดียวรีบเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วเข้าเฝ้าฝ่าบาทพร้อมข้า
ข้า
กลยุทธ์ดีนัก ซ่งเหยาจือนี่มันร้ายจริงๆทว่าตำแหน่งฮูหยินแม่ทัพยังไงก็ต้องเป็นของข้าเออท่านแม่ทัพ
นี่คือพระราชวังเหรอ ฉะนั้นข้าจะใช้โอกาสนี้เข้าเฝ้าฝ่าบาทขอหย่าไป
ไม่ได้เด็ดขาดนะคุณหนูฝ่าบาททรงเป็นทรราชอารมณ์แปรปรวนท่านขอพระราชทานสมรสบัดนี้จะมาขอหย่า หากทรงพิโรธขึ้นมาหัวท่านอาจจะหลุดจากบ่าได้นะ
เฮ้ยทรราชอะไรกันจะโหดร้ายได้สักเพียงใด
นี่เหตุใดถึงฆ่าคนที่วังหลวงแล้วล่ะ
พวกเขาเป็นขุนนางของราชสำนักและคนที่สั่งประหารได้ก็มีเพียงฝ่าบาท
พวกเขาตายอย่างน่าเวทนาเช่นนั้นเพราะเขาทำอะไรผิดเหรอ
ความผิดฐานโกงกิน
เช่นนี้ต้องยักยอกกันไปหลายสิบล้านตำลึงแน่ๆ
คนที่ยักยอกเงินของประเทศแค่สิบตำลึง ก็ตายได้แล้ว
ขอ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ซ่งเหยาจือห้ามจ้องฝ่าบาทเช่นนี้ อยากตายก็อย่าพาข้าไปด้วยสิ
ฝ่าบาทฉันไม่หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ควรจ้องพระองค์หม่อมฉันคิดเพียงว่าฝ่าบาททรงสง่างาม ราวกับเทพเจ้าในวิหาร ก็เลยเผลอมองจนตะลึงไปชั่วขณะ
สองปีไม่พบหน้าบุตรีเสนาบดีซ่งยิ่งน่าสนใจขึ้นจริงๆ จือเชียน สตรีเช่นนี้ เจ้าอย่าปล่อยให้หลุดมือเชียว
ฝ่าบาท กระหม่อมรู้ว่าทำผิดต่อเหยาจือแค่หวังว่าจะไม่ทำให้โหลเอ๋อต้องเสียใจอีกกระหม่อมเคยได้รับความช่วยเหลือจากหลินโหลเอ๋อที่ชายแดนจนมีโอกาสรอดชีวิตกลับมาได้กระหม่อมอยากรับนางเป็นอนุภรรยาจึงขอพระราชทานสมรสจากฝ่าบาท
แม่นางเซียวซ่ง เจ้าคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องนี้
ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันชื่นชมท่านแม่ทัพเสมอที่กล้าหาญรู้คุณคนและไม่เคยลืมบุญคุณใครแต่หม่อมฉันเป็นคนขี้หึงรับไม่ได้กับการถูกละเลยหรือทอดทิ้งจึงขอฝ่าบาทให้เราหย่ากันเถิดเพื่อให้ท่านแม่ทัพได้ตอบแทนบุญคุณเต็มที่
เจ้าไม่ต้องใส่ร้ายโหรเอ๋อเช่นนี้ โหรเอ๋อจิตใจดีและอ่อนโยนและไม่มีวันทำให้เจ้าต้องทุกข์ใจแน่นอน กระหม่อมเพียงสงสารแม่นางหลินกับพาตั้งแต่เด็กอยากแต่งนางให้เข้าจวนเพื่อมอบชีวิตที่มั่นคงให้นาง
เหตุใดที่ไม่รับนางเป็นบุตรบุญธรรมแทนล่ะไม่มั่นคงกว่าเหรอ รับเป็นบุตรบุญธรรมของแม่ทัพเซียวนางก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องไปตลอดชีวิตและยังแต่งกับคนที่นางรักได้เองไม่ดีกว่าเหรอ
เจ้ามันหาเรื่องไม่เข้าเรื่อง
แม่ทัพเซียวหากชอบแม่นางหลินก็บอกมาเลยอย่ามัวเล่นบทซาบซึ้งบุญคุณนั่นเลยเสแสร้งสิ้นดี
ซ่งเหยาจือระหว่างข้ากับโหลเอ๋อไม่ได้สกปรกอย่างที่เจ้าคิด
เจ้าไม่สกปรกแต่แค่กระหายในตัวนางละสิ
เจ้า
พอได้แล้ว
อ๋อ
แม่นางเซียวซ่ง เจ้ายืนขึ้นก่อนเถอะ
เออ ขอบพระทัยฝ่าบาท
แม่นางหลินเคยช่วยชีวิตแม่ทัพเซียว รางวัลตอบแทนข้าจะประทานให้แน่นอน ถ้าว่านางก็เป็นเพียงสามัญชนเจ้าจะให้นางมีศักดิ์เท่าบุตรีเสนาบดี แม่ทัพเซียว นี่เจ้าอยากฉีกหน้าท่านเสนาบดีหรือว่าอยากฉีกหน้าของข้า ที่เป็นผู้ที่พระราชทานสมรสให้กันแน่
กระหม่อมมิบังอาจ
เมื่อวันก่อนข้าเพิ่งพบเสนาบดีซ่งเขาขอให้ครอบครัวสงบสุขสมานฉันท์ แม่นางเซียวซ่ง เจ้าก็ควรสำรวมวาจา อย่าทำให้เสนาบดีซ่งต้องเสียใจ
เพคะฝ่าบาท ปล่อยทำอะไรเหรอ
นี่เป็นแผนยั่วให้ไล่ตามงั้นเหรอ นี่เป็นกลยุทธ์ใหม่ของเจ้าเหรอ
ปล่อยนะนี่ท่าน ทำอะไรเนี่ย
ปล่อยอะไรกันเจ้าก็ชอบให้ข้าทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้ามาชอบอะไร
เออเออ
เซียวจือเชียนเจ้าดูให้ดีนะข้าคือซ่งเหยาจือท่านพ่อข้าคือเสนาบดี
วางใจเถิด ข้ามองเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ฉะนั้นก็ดูให้ชัดกว่านี้อีกหน่อยแล้วอย่าทำตัวบ้าๆต่อหน้าข้าอีก
บุตรีเสนาบดีที่ไหนกันก็แค่สตรีปากร้าย
คุณหนู ท่านไหว้พระขอพรอยู่ที่นี่ ปล่อยให้ท่านเขยอยู่กับแม่นางนั่นที่จวน ท่านไม่กลัวว่าพวกเขาจะทำอะไรกันหรอ
หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้ายังคิดว่าเขาใช้ไม่ได้จะไปเพิ่มเงินทำบุญให้ข้าหน่อย
ค่ะ
ข้าแต่พระพุทธองค์ข้ามีเพียงคำขอเดียวขอให้อย่าได้เร็วๆจะได้นอนสบายเสียทีขอร้องละขอร้องละขอร้องละ ขนมคริสตัลหงมังกรของข้า
ฝ่าบาทพะยะค่ะ ตรงนี้ไม่มีผู้ใดพอดี เบาจะเฝ้าอยู่ด้านนอกพะยะค่ะ
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทกูลูกนี้สามารถดูดซับกูแม่ในร่างฝ่าบาทได้เพียงเลี้ยงให้ครบสามเดือนแล้วเลี้ยงมันด้วยเลือดทุกคืนวันเพ็ญก็ได้แล้ว ฝ่าบาทต้องปกป้องกูลูกไว้ให้ดีห้ามให้ผู้ใดแตะต้องมันเด็ดขาด
เหตุใดกัน
กูพิษที่ฝ่าบาทได้รับเรียกว่ากูร่วมความเป็นความตายบัดนี้กูแม่ในร่างฝ่าบาทเป็นกูความเป็นอยู่
กูความเป็นความตายกูอะไรนะคนที่โดนกัดจะเป็นเจ้าของกูลูก
ทว่าหากกูลูกนี้กัดผู้ใดเข้า คนที่โดนกัดจะเป็นเจ้าของกูลูกและจากนั้นจะร่วมความเป็นความตายกับฝ่าบาท
ชั่วร้ายขนาดนี้เลย ทำไมไม่พูดต่อล่ะ บังเอิญจังไปค่ะฝ่าบาท
เจ้าได้ยินอะไรบ้าง
หม่อมฉันหม่อมฉันไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยจริงๆ
เจ้าฉลาดมาก ทว่า คนฉลาดมักอายุสั้น
หากกูลูกนี้กัดผู้ใดเข้าคนที่โดนกัดจะเป็นเจ้าของกูลูก และจากนั้นจะร่วมความเป็นความตายกับฝ่าบาท
เอวเขาน่าจะซ่อนกุลูกไว้ตรงนี้
นี่เจ้า
ลองเสี่ยงดูหน่อย โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บมาก โอ้โอ้เจ็บ
ซ่งเหยาจือเจ้าอยากตายเหรอบัดนี้ข้าจะสนองให้เจ้าเอง
เจ็บ
ฝ่าบาทอย่านะกูพิษสมบูรณ์แล้วบัดนี้ฝ่าบาทกับนางนั้นมีชีวิตร่วมกันและตายร่วมกัน
อะไรนะ
ไม่ต้องตายแล้วเหรอ ฝ่าบาท ฝ่าบาทฝ่าบาทท่านห้ามข้าค่ะนะข้าตายท่านก็ไม่รอดเหมือนกันน่ะชีวิตข้าคนเดียวไม่เป็นไรหรอกทว่าฝ่าบาทถือเป็นถึงโอรสสวรรค์หากตายไปคงไม่คุ้มกันนะ
มีวิธีถอนพิษกูนี้หรือไม่
ใช้เลือดของนางเลี้ยงกูลูก ต้องใช้เวลาสามเดือนทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำและสิบห้าค่ำ
ต้องใช้เลือดต้องใช้เลือดต้องใช้เลือดเลี้ยงมันหม่อมฉันจะให้เลือดมากเท่าไหร่ก็ได้หม่อมฉันจะไม่บอกเรื่องนี้
ลุกขึ้นมา จากนี้ไปทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำและสิบห้าค่ำข้าจะให้คนมารับเจ้าเข้าวังเอาเลือดเลี้ยงพิษกู
ได้ได้ได้ไปคะ เออ ฝ่าบาทข้าขอตัวก่อน
ซ่งเหยาจือ เจ้าอย่าลืมซะละ ชีวิตของทุกคนในจวนเสนาบดีจะขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
เออ
ฝ่าบาทปล่อยนางไปเช่นนี้หรือหากว่านาง
นางกลัวตายถึงเพียงนี้ ไม่กล้าปล่อยข่าวหรอก
นั่นสินะนางกลัวตายมาก
เมื่อก่อนข้าคิดว่านางโง่เขลายอมตายเพื่อผู้ชายคนเดียวไม่คิดว่าครั้งนี้นางฉลาดมาก
ฝ่าบาทช้าลงหน่อย ระวังเท้า เอ่อพะยะค่ะ
ชิงอู้ ชิงอู้
เจ้ายังอยู่ที่นี่อีกเหรอ
ฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะหม่อมฉันเดินวนไปมาก็ออกไปไม่ถูกหม่อมฉันหลงทางฝ่าบาทได้เข้าใจหม่อมฉันผิดนะ
เมื่อครู่ข้าคงพูดว่านางฉลาดเร็วเกินไป ลุกขึ้นเถิดข้าจะพาเจ้าออกไป
ท่านจะพาหม่อมฉันออกไปเหรอ
หากไม่ให้ข้าพาไปเจ้าก็รอให้คนอื่นพาออกไปเองเถอะ
ซ่งเหยาจือ
เออ
เจ้ามาที่นี่น่าจะอยากอ้อนวอนต่อฝ่าบาทให้ข้าเปลี่ยนใจใช่ไหมข้าบอกเลยว่าไม่มีทาง
อิจฉาความมั่นใจของท่านจริงๆ
เจ้า
แม่ทัพเซียว
เลย
ขอคารวะฝ่าบาทเหตุใดฝ่าบาทจึงทรงประทับอยู่ที่นี่
วันนี้ข้าเสด็จออกตรวจเยี่ยมราษฎรบังเอิญพบภรรยาเจ้าที่นี่ จริงสิ วันนี้ภรรยาเจ้าไม่เหมือนเดิม เจ้าต้องดูแลนางให้ดีหากเกิดอะไรขึ้นข้าจะลงโทษเจ้าเอง
พะยะค่ะ
อืม
เจ้าไม่ธรรมดาจริงๆ ถึงทำให้ฝ่าบาทช่วยหนุนหลังเจ้าได้
หุบปากไปเถอะ
ฝ่าบาทเมื่อก่อนแม่นางจิ๋นเคยกำชับว่า อารมณ์ต้องแจ่มใสเลือดลมจึงจะไหลเวียนดี บัดนี้แม่นางเซียวซ่งมีอนุภรรยาเข้าจวน คงจะเป็นการยากที่จะไม่ให้หงุดหงิดใจ
ฝูหลิน
พะยะค่ะ
เช่นนั้นก็ให้ใช้นามของข้าไปมอบเรือนให้นางนั้น ช่วยซ่งเหยาจือไล่คนที่ทำให้นางรำคาญใจ
พะยะค่ะข้าน้อยจะจัดการเรื่องนี้เอง
คุณหนู คุณหนูคะ ให้คุณหนู ฝ่าบาทพระราชทานเรือนให้แม่นางหลิน นี่มันชัดเจนเลยว่าจะให้แม่นางหลินย้ายออกไป
เออ อะไรนะพอเขาอยู่ที่ใดรีบพาข้าไปบัดนี้หากนางไปข้าก็ต้องเป็นภรรยาแม่ทัพไปตลอดชีวิตนะสิ
โอ้เดี๋ยวคุณหนู
แบบนี้จะได้ยังไง
คุณหนู
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพอย่าไล่โรเอ๋อไปเลยโรเอ๋อมีเพียงท่านเท่านั้น
คุณหนู
ไปสิ
นางไปไม่ได้นะ
คุณหนู
ท่านไม่ได้บอกว่านางเป็นผู้มีพระคุณของท่านเหรอถ้าจะขับไล่ผู้มีพระคุณออกจากจวนไม่ถือว่าเป็นการอกตัญญูเหรอ
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการเหรอเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าวันนี้ที่ตำหนักหลินเอ๋อเจ้ารายงานฝ่าบาทว่าเช่นไร
หากวันนั้นท่านแน่วแน่กว่านี้ฝ่าบาทคงพระราชทานสมรสให้ท่านแล้วในเมื่อท่านชอบแม่นางหลินนักท่านก็ควรทำเต็มความสามารถฉะนั้นจะรั้งสาวงามได้เช่นไร
นี่เจ้า
ท่านแม่ทัพโรเอ๋อยินดีอยู่ในจวนเป็นเพียงสาวใช้ชั้นต่ำไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวนอกจวนเลยท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพอย่าขับไล่ข้าเลยนะ
ดูสิท่านดูน่าสงสารเช่นนี้ท่านจะใจร้ายและสตรีอ่อนแอที่ดูแลตัวเองไม่ได้ไปได้เช่นไรท่านจะให้นางทำเช่นไรท่านว่าไหมล่ะ
เจ้าต้องการให้นางอยู่ที่นี่มากใช่หรือไม่
มากๆเลย
เช่นนั้นก็ให้นางอยู่เถิด
ท่านแม่ทัพ้
โอ ยรีบลุกขึ้นเถอะเดี๋ยวจะปวดขานะต้องตามหมอไหมหมอ
ผู้หญิงไม่ต้องเสแสร้งเช่นนี้หรอก
เอ่อหมายความว่าเช่นไร
ข้าเป็นเพียงหญิงกำพร้า ส่วนฮูหยินเป็นถึงบุตรีเสนาบดี การแต่งงานของท่านกับท่านแม่ทัพเป็นราชโองการของฝ่าบาท ถึงแม้ท่านแม่ทัพจะมีใจให้กับข้ามากเพียงใด ก็ไม่อาจเทียบกับอำนาจของฝ่าบาทได้ ฮูหยินไม่ต้องใช้ข้ามาทำร้ายท่านแม่ทัพซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลอกใช้ท่านแม่ทัพ
นี่เจ้าคงจะคุกเข่านานเกินไปจนกระทบสมองนี่เจ้าเข้าไปพักสักหน่อยไหมนอนสักงีบเถอะ
ท่าน
เฮ้ยวัยรุ่นสมัยเนี้ยใจร้อนกันจริงๆเลยอะนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าแล้วเหรอไปไปไปเร็วไปเร็วไปเตรียมตับหมูให้ข้าแล้วก็ชาดอกแก้ควยกับพุทราแดงเร็วเข้า
เออ
นางแค่หมดสติไปชั่วขณะฮูหยินตามข้ามาเถอะ
เออฝ่าบาทคงรออยู่นานแล้ว โอ้ย
ข้านึกว่าเจ้าหนีความผิดไปแล้วซะอีก
โอ้ หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาท
ลุกขึ้นเถิดแล้วปล่อยเลือด
เพคะ อืม นี่นี่คือหุ่นที่ฉันดูได้โดยไม่ต้องเสียเงินเหรอ
ข้าคิดว่าตาของเจ้าคงไร้ประโยชน์แล้วเช่นนั้นเอาออกดีหรือไม่
โอ้ หม่อมฉันผิดไปแล้ว หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆข้าบำรุงเลือดมากไปหน่อยจริงๆ
ซ่งเหยาจือ หากเจ้าอยู่ในวังต่อไป เขาของเจ้าคงได้ด้านแน่
ฝ่าบาททรงล้อเล่นแล้วหากหม่อมฉันต้องอยู่ในวังไปตลอดสิ่งที่ด้านคงไม่ใช่แค่หัวเข่าแน่
แล้วเป็นอะไรเล่า
ก็เป็นความจงรักภักดีและความเคารพรักที่หม่อมฉันมีต่อฝ่าบาทไง
เช่นนั้นบัดนี้ ถึงเวลาแสดงความจงรักภักดีแล้ว รีบเอาเลือดมา
ฝ่าบาทใช้เลือดกำเดาของหม่อมฉันได้หรือไม่
ไม่ได้ <laughs> ยังอืดอาดอยู่อีกต่อไปก็อย่าออกจากวังไปเลยแล้วกัน
โอ้ ซ่งเหยาจือเอ้ยซ่งเหยาจือจะไปเดินเล่นในวัดทำไมให้เปลืองแรง บัดนี้ดีแล้วสมแล้วที่เขาว่ากำสนองเร็ว
ฝ่าบาทแย่แล้วพะยะค่ะพระสนมซูเฟยเสด็จมานางกำลังโวยวายอยู่ข้างนอกจะเข้าเฝ้าท่านให้ได้
บอกนางไปว่าข้านอนแล้วให้นางกลับไปซะ
เมื่อครู่ข้าน้อยข้าน้อยทูลไปแล้วพะยะค่ะทว่าทว่าพระสนมซูเฟยเห็นว่าในพระตำหนักของฝ่าบาทยังจุดโคมไฟอยู่พูดอะไรก็ไม่ยอมไป
หากนางไม่ยอมไปก็หาวิธีทำให้นางไปเรื่องแค่นี้ต้องให้ข้าสอนด้วยเหรอ
พะยะค่ะ
อ๋อ
เจ้าจงควักลูกตาของเจ้าออกมาซะ
โอ้ ฝ่าบาทโปรดอภัยด้วยหม่อมฉันผิดไปแล้ว
น่าจะให้อภัยไม่ได้แล้วล่ะเจ้าต้องเข้าวังเดือนละสองครั้ง ต่อไปจะได้ยินหรือได้เห็นอะไรที่ไม่ควรรู้อีกมากเพียงใด
เจ้าคิดว่าข้าเต็มใจขนาดไหนที่ฟังความลับของเจ้าเหรอ
รู้หรือไม่ว่าคนแบบใดที่เก็บความลับได้ดีที่สุด เหตุใดไม่ขอความเมตตาอีกล่ะ
หากฝ่าบาทอยากให้ข้าตายหากข้าก้าวเท้าเข้าห้องผิดข้างข้าก็ตายอยู่ดี
เช่นนั้นต่อไปเจ้าก็เลือกก้าวเท้าขวาก่อน เช่นนี้หากข้าพอใจก็จะไม่ตัดหัวเจ้า
ฝ่าบาทท่านพูดง่ายเช่นนี้เลยเหรอ
พระสนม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 ฝ่าบาทนอนแล้วจริงๆนี่พระสนม
ข้าจะไปดูให้เห็นกับ
ฝ่า
พระ
ตาตัวเอง
บาทเช่นนั้นหม่อม
สนม
เข้าใจไหม
ฉัน
พระสนมฝ่าบาทนอนแล้วจริงๆพระยาค่ะพระสนม
เออ เออ
ท่านฟังข้าเถิดฝ่าบาทนอนแล้วจริงๆขอท่านกลับไปก่อนเถิด
เช่นนี้ไม่เหมาะสม
หากนางจำเจ้าได้ หัวของเจ้าคงไม่มีแล้ว
ตำหนักฝ่าบาทยังมีแสงไฟแสดงว่ายังไม่ได้นอนวันนี้ข้าต้องพบฝ่าบาทให้ได้ถอยไปนะ
ท่านเข้าไปไม่ได้พระสนมพระสนม
นี่ถอยไปสิ
ฝ่าบาท ห้ามจูบหม่อมฉันนะ ไม่เช่นนั้นเป็นการคบชู้ในสมรสต้องถูกจับถ่วงน้ำ
พระสนมพระสนมห้ามเข้าไปนะพระสนมเข้าไปไม่ได้พระสนม
ฝ่าบาท ฝ่าบาทนี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ออกไปซะ
นี่คือเหตุผลที่ฝ่าบาทไม่ไปหาหม่อมฉันเหรอ นี่เป็นน้องสาวคนใดอีกนางทำให้ฝ่าบาทพอพระทัยมากกว่าเสี่ยวหญิงเหรอ
เออ
ข้าโปรดปรานผู้ใด
นี่
ต้องขอความเห็นเจ้าเหรอ หรือว่า
ฝ่าบาท
พระสนมซูเฟยก็อยากร่วมด้วย ข้าไม่ถือสาหรอกนะ
ฝ่าบาท ข้าน้อยผิดไปแล้วเป็นเพราะข้าน้อยไร้ความสามารถไม่สามารถขัดขวางพระชายาได้ฝ่าบาทโปรดลงโทษ
ผู้ที่เข้าเวรวันนี้ จงไปรับโทษที่กรมอาญา
กรมอาญา
พะยะค่ะ
เรื่องเล็กเช่นนี้ต้องส่งไปกรมอาญาเลยเหรอ เขาช่างเป็นทรราชที่ไร้ความเมตตาซะจริง
เจ้าคิดว่า ข้าโหดร้ายไร้หัวใจอย่างนั้นเหรอ เจ้าสงสารพวกขุนนาง ที่ถูกลงโทษใช่หรือไม่ เจ้าอยากช่วยพวกเขาหรือไม่ ข้ากำลังอารมณ์ดีพอดี งั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าจงถอดเสื้อผ้าของเจ้าออก ถอดหนึ่งชิ้น ช่วยได้หนึ่งคน ทำไม ไม่เต็มใจเหรอ
ฝ่าบาท หม่อมฉันใส่เสื้อเพิ่มอีกได้หรือไม่
เจ้าว่าอะไรนะ
ทั้งตัวหม่อมฉันมีเสื้อผ้าอยู่แค่ห้าชิ้นถอดหมดก็ช่วยได้แค่ห้าคน
หากเจ้าถอดจนหมด โทษของทุกคนก็จะถูกยกเลิก
ได้
พอแล้ว
ฝ่าบาทหม่อมฉันยังเหลืออีกหนึ่งตัว
ซ่งเหยาจือใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ข้าไม่อยากเห็นสตรีไร้ยางอายหน้าตาน่าเกลียดเช่นเจ้า
หม่อมฉันไม่น่าเกลียดหุ่นก็ดูดีออกท่านมองสักหน่อยสิ
ซ่งเหยาจือเจ้าละอายบ้างหรือไม่มาแก้ผ้าต่อหน้าข้าเช่นนี้เป็นการประพฤติผิด
ฝ่าบาทสั่งให้หม่อมฉันทำเองหากจะลงโทษถ่วงนางก็ต้องถ่วงฝ่าบาทก่อนสิอีกอย่างบัดนี้ไม่ให้หม่อมฉันถอดแล้วพวกขุนนางล่ะ
เจ้า ข้ายกเลิกโทษทั้งหมดรีบใส่เสื้อผ้าซะ
ได้เลย ใส่เสร็จแล้วเพคะ ฝ่าบาทคำไหนคำนั้นนะห้ามโกหกหม่อมฉันบัดนี้เรียกขันทีฝูกลับมาอย่าให้พวกเขาไปรับโทษได้ไหมคะ
ฝูหลิน
บ่าวอยู่นี่พะยะค่ะ
ทุกคนที่เข้าเวร ยกเลิกโทษทั้งหมด
โอ้ ยกเลิกโทษ บ่าวขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงกรุณา
หากจะขอบคุณ ก็ขอบคุณเสนาบดีซ่งที่มีลูกสาวดี
พะยะค่ะพะยะค่ะ บ่าวขอบคุณซ่อง ขอบคุณภรรยาแม่ทัพเซียว
ว้ายไม่เป็นไรเขาก็แค่ถอดเสื้อผ้าไปไม่กี่ชิ้น
ซ่งเหยาจือเจ้าควรพอได้แล้ว ซ่งเหยาจือ ข้าไม่เอาเลือดเจ้าไปเฉยๆหรอก ว่ามาเถอะ เจ้าอยากได้รางวัลอะไร
ฝ่าบาท งั้นหม่อมฉันพูดเลยนะ เออ หม่อมฉันอยากได้ เออต้นปะการังทองคำล้ำค่า มูลค่าหลายล้านตำลึงทอง สมพันปีเทือกเขาเทียนซานที่หายากและ
ซ่งเหยาจือ เจ้าช่างโลภจริงๆ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้าขอมีแต่เชื้อพระวงศ์ที่ได้รับเป็นรางวัล
รู้สิ หม่อมฉันทำธุรกิจกับฝ่าบาทต้องให้เกียรติฐานะของฝ่าบาทสิ ไม่เช่นนั้นคงดูเป็นการดูถูกฝ่าบาทนะสิ
ทั่วทั้งแผ่นดินนี้ยังไม่มีผู้ใด กล้าทำธุรกิจกับเรา เขาเสวียนพะยะค่ะ เอาตัวนางไป
ฝ่าบาทหม่อมฉัน โอ้ โอ้ว้ายโอ้โอ้โอ้
ฝูหลิน
บ่าวอยู่พะยะค่ะ
เอาของที่นางขอ ไปส่งให้นางด้วย เดี๋ยวนางจะหาว่าข้ารังแกนาง
ฝ่าบาทเรื่องนี้เกรงว่าจะไม่เหมาะสมพะยะค่ะ เออ ยังไงบัดนี้แม่นางซ่งก็ยังเป็นภรรยาของแม่ทัพเซียวอยู่
ก็ให้เป็นของขวัญ แก่จวนแม่ทัพในนามข้า
พะยะค่ะข้าน้อยรับพระบัญชา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ่องเต้ขี้งกก็ไม่ต่างอะไรจากพวกนายทุนเลยจริงๆ เฮ้ย ฮ่อง ฮ่องเต้นี่ขี้เหนียวจริงๆแผลยังไม่พันให้ข้าเลย
คุณหนูเจ้าคะ ทำไม
อ๋อ
บ่าวถึงได้อยู่บนเตียงของท่านล่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเจ้าแค่ง่วงจนเป็นลมไปข้าให้เจ้าพักสักหน่อยนะ
คุณหนู เหตุใดหน้าท่านถึงได้ซีดเช่นนี้เจ้าคะ
ข้า เพราะข้า
อืม
ยังไม่ได้กินตับหมูแน่ๆรีบให้ห้องครัวทำตับหมูมาเร็วเข้าไม่ฉะนั้นคุณหนูของเจ้าจะดูสดใสเปล่งปลั่งได้เช่นไร
คุณหนูพูดถูกเจ้าค่ะ ข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้
คุณหนูขันทีข้างกายฝ่าบาทนำราชองค์การมาเจ้าค่ะ
ราชองค์การ
ท่านเคยให้ท่านรีบไปที่หน้าลานจวน
ไปเถอะ
ค่ะ
ราชองค์การมาถึงแล้ว รับพระบัญชาสวรรค์ฮ่องเต้ทรงมีราชองค์การ ด้วยตระกูลแม่ทัพมีบุญคุณต่อฝ่าบาทบัดนี้ทรงพระราชทานต้นปะการังทองคำหนึ่งต้น โสมพันปีเทือกเขาเทียนซานสองราก ทองคำหนึ่งหมื่นตำลึง